สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานการเงินความรักและสุขภาพค่ะ ดูกันเป็นแนวทางเนาะ แม่หมอใช้ไพ่ทั้งหมด สามสำรับประกอบกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานกันก่อน สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ การงานของคุณในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเนาะ สองถ้วยนะคะ การงานกุมภาพันธ์นี้อาจจะเด่นในเรื่องของการ เอ่อ คณะการทำงานร่วมกับคนอื่น การติดต่อประสานงานนะคะ ความสัมพันธ์อันดีในการทำงานหรือบ่งบอกถึงความสบายใจ สบายใจที่คุณทำงานร่วมกับคนนี้ สบายใจที่เราไปติดต่องานนะคะ หุ้นส่วนก็ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ดี ทำงานอย่างมีความสุขค่ะ The Sun นะคะ อุ๊ย งานแบบว่าดีมากนะคะ ข่าวดีเรื่องงาน ข่าวดีที่คุณรอคอย แล้วก็เป็นข่าวดีที่จะทำให้หนึ่งละ การเติบโตก้าวหน้า ไม่ว่าคุณทำงานอะไรนะคะ นะ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานประจำนะคะ โอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เราทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ คือทุกอย่างดีมาก คนทำธุรกิจส่วนตัวก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ เพราะฉะนั้นแม่หมอไม่ต้องพูดว่ามันดีแบบไหน เพราะว่ามันไม่มีไพ่ใบไหนที่ดีกว่าใบนี้อีกแล้วนะคะ ทั้งสำรับเนี่ยดีสุดแล้ว เพราะฉะนั้นงานคุณเด่นสุดๆ แล้วมีความสุขด้วย นะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะนะก็ยังเป็นไพ่ของความสำเร็จอยู่นะคะนะแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยมากขึ้นนะคุณต้องใช้พลังมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนแรกจะสบายชิลๆนะคะ อาจจะติดขี้เกียจเล็กๆนะ <laughs> บางคนมีลาหยุดมีลาพักผ่อนนะแต่ครึ่งเดือนหลังนี้ต้องลุยต้องสู้นะคะนะก็กับเพื่อนร่วมงานจากที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะครึ่งเดือนหลังอาจจะมีมีแอบแข่งกันเล็กๆนะคะ <laughs> เออแข่งกันทำผลงานนะแข่งกันทำผลงานนะก็จะเหนื่อยมากหน่อยเนาะ แต่ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็คือยังมี ถ้าจะพูดถึงอย่างอย่างถามว่าอ่ะแล้วอย่างกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันเหมือนอาจจะมีแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันหน่อยเนี่ยนะเราจะสู้ไหวไหมนะคะนะคุณสู้ไหวอยู่แล้วคุณเหนือกว่าด้วย แต่บางทีคู่แข่งหลายคนนะคะคู่แข่งหลายคน นะคนที่ไปสมัครงานเนี่ยต้องรีบเร่งสมัครงานตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะนะมีโอกาสที่กลางเดือนคุณจะได้งานจะได้ข่าวดี ถ้าคุณไปขี้เกียจหรือว่านะเอ๊ะเอ๊ะไม่เอาไม่เอานะช่วงฉันฉันไม่งานนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่เอาเดี๋ยวฉันรอช่วงครึ่งเดือนหลังค่อยไปสัมภาษณ์บริษัทโน้นบริษัทนี้เหนื่อยคู่แข่งเยอะนะเพราะฉะนั้นต้องต้องพิจารณาวางแผนดีๆนะคะว่าดวงการงานคุณดีสุดในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ อีกสำรับหนึ่งว่าอย่างไรบ้างนะคะนะสี่เหรียญก็ยังเป็นไพ่ของความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะนะความขยันขันแข็งการเอาจริงเอาจังนะแต่ว่าก็ก็ถือว่าทุกอย่างยังดีเนาะเออทำงานอย่างมีความสุขจริงๆด้วย เด็กถือเหรียญนะคะช่วงกลางเดือนนะคะเด็กถือเหรียญเดอะซันพวกเนี้ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะนะลูกน้องบริวารก็ดีช่วยงานนะคะคนที่เป็นลูกน้องบริวารเนี่ยบางทีคุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆนะคะนะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะทำได้ไหมนะนะแล้วมันจะทำให้ก้าวหน้าจริงหรือเปล่านะอาจจะมีความสงสัยเล็กๆนะคะทำไปเลยนะคะคุณเติบโตคุณก้าวหน้าแน่นอนค่ะแต่ต้องบอกว่าไอ้สิ่งที่เราทำนะบางทีมันเป็นแค่การเริ่มต้นเราจะยังไม่เก่งเลยนะ <laughs> เราเราต้องเก่งกว่านี้ก่อนนะคะ อ่าครึ่งเดือนหลังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะนะอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการติดต่อประสานงานเน้นในเรื่องของการทำตาม คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นกับอะไรกับบางทีมันมีระเบียบมีกฎนะคะมีเรื่องของเอกสารค่อนข้างเยอะนะคะที่ทำให้เราต้องแบบว่าต้องสู้ต้องลุยเนาะนะแต่ยังไงก็ตามแต่ให้เน้นในเรื่องของความถูกต้องนะคะนะทำดีได้ดีแล้วก็ยิ่งเหนื่อยผลสำเร็จมันก็จะยิ่งมาเยอะนะคะคือไม่เหนื่อยเปล่าแน่นอนนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดี ไพ่แนะนำเรื่องการงานของคุณนะคะเป็น Art Oracle นะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของเอ่อปัญหาในที่ทำงานปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะเรื่องอื้อฉาวต่างๆความอิจฉาริษยานะคะการใส่ร้ายคือบางทีมันจะมีในช่วงในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยไม่ไม่มีอะไรนะคะอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นะเพราะว่าครึ่งเดือนหลังอาจจะมีแบบว่าจากที่เคยดีๆกันนะคะนะก็อาจจะมีแบบ มี มีเขาเรียกว่าอะไรมีแข่งกันเล็กน้อยแต่ที่นี่สำหรับคนที่ทำธุรกิจอะสิต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ คนที่ทำธุรกิจต้องระวังเพราะว่านะไพ่ที่แนะนำกับไพ่ที่ออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ว่าคุณต้องระวังคู่แข่งทางการค้าของคุณจะเล่นไม่ซื่อนะคะหนึ่งละขุดคุยทั้งขุดคุยเรื่องอะไรที่สมมุติว่าคุณมีอะไรที่มันมีการหลบเลี่ยงนะหลบเลี่ยงกฎหมายหรือทำผิดกฎหมายหรือทำยังไม่ถูกกฎหมายยังไม่ถูกระเบียบคู่แข่งคุณจะเอาจุดนั้นมาเล่นคุณต้องรีบแก้ไขข้อบกพร่องหรือแม้กระทั่งบางทีคุณจะเจอแบบประเภทเอ่อไป ไปใส่ร้ายนะเอาเรื่องเฉาๆมาทำให้เกิดเรื่องอื้อฉาวบางสิ่งบางอย่างขึ้นไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็ตามนะคะซึ่งมันอาจจะส่งผลกับกระทบกับงานนะทำให้เราเสียเปรียบคู่แข่งอันนี้ก็เป็นไปได้ต้องระมัดระวังนะคะ ในทุกอาชีพแหละ ต่อไปมาดูการเงินค่ะ การเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ กุมภาพันธ์นี้นะคะนะแปดดาบรายจ่ายเยอะตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวค่ะนะบางทีภาระเยอะไปนิดนึง ถ้าเราดูล่วงหน้าแบบนี้นะคะ เงินออกนะคะ เงินเดือนออกหรือมีรายได้เข้ามานี่ต้องวางแผนดีๆนะคะ รายจ่ายรัดตัวเลยทีเดียวค่ะ อาจจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณมีวิธีเอาตัวรอดนะคะ ที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เอาตัวรอด แต่หน้าไพ่ที่มาประกอบกันไม่หมอว่าคุณเอาตัวรอดนะ คุณน่าจะผ่านไปได้ค่ะ เอาตัวรอดได้ผ่าน เพราะว่าความเฉลียวฉลาดไหวพริบปฏิภาณรู้วิธีที่จะเอาตัวรอดนะคะ ในขณะเดียวกันช่วงครึ่งเดือนหลังเงินมันจะเริ่มมาเยอะขึ้นนะจากบางทีเราเป็นนายหน้านะเป็นคนกลาง หรือว่าพวกเงินคอมมิชชั่น เงินเปอร์เซ็นต์นะคะเงิน โบนัสอะไรต่างๆ เงินพิเศษที่เงินที่ได้มาแบบฟลุกๆอ่ะจะมีเข้ามาช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะทำให้ทุกอย่างมันมันผ่อนคลายขึ้น จริงอยู่ว่าช่วงต้นเดือนอ่ะรายจ่ายเราเยอะ แต่มันเหมือนกับว่ามันก็จะประคองไปได้จนช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็สบายละนะคะ ไพ่ออกมาคล้องจองกันนะคะสำหรับอีกสำรับหนึ่งนะคะเป็น The Tower นะอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินรายจ่ายที่อยู่นอกนอกเหนือจากที่ต้องจ่ายถ้าคุณมีแผนเอาไว้แล้วว่านะต้นเดือนกุมภาพันธ์คุณต้องจ่ายนี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันจะมีรายจ่ายที่อยู่นอกแผนเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมเงินสำรองคุณต้องเตรียมแผนสำรองนะคะนะมีแปดดาบแปดดาบขึ้นมาถึงสองใบครึ่งเดือนแรกหนักหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี นะก็คงจะต้องมองหาแผนสำรองมองหาทางหนีทีไล่เอาไว้นะคะนะบางคนก็ต้องมองหาว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้างนะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะขอความช่วยเหลือจากใครได้ไหมนะคะในเรื่องของการเงินสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะนะจริงๆมีทางเลือกหลายทางอยู่นะคะอยู่ที่ว่าคุณจะขอจากใครแหละนะในขณะเดียวกันนะคะเดี๋ยวดูว่ามีบุคคลมาไหมมีมีค่ะนะมีคิงเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะมีผู้ใหญ่ช่วยอยู่นะคะแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งละเขาอาจจะช่วยเป็นเงินหรือบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ช่วยเป็นเงินอาจจะมี ให้คุณทำงานพิเศษให้คุณทำงานมากขึ้นบางทีเนี่ยไพ่ใบนี้มันอาจจะบ่งบอกถึงหนทางในการลู่ทางในการหาเงินของเราอ่ะมันมันมีหลายทางอยู่ที่ว่าเราจะเอาจริงเอาจังทำทางไหนผู้ใหญ่เขาอาจจะมีงานพิเศษให้มีคำแนะนำนะให้คุณแล้วเออเธอไปทำอันนั้นสิทำอันนี้สิมันจะได้เงินมากขึ้นนะคะนี่อาจจะต้องเป็นการเตรียมแผนสำรองล่วงหน้าในเรื่องของการเงินตรงนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกนะ ครึ่งเดือนหลังสบายค่ะครึ่งเดือนหลังน่าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะเอ่อเงินได้เข้ามามากขึ้นมีเงินพิเศษเข้ามาเงินที่เราทุ่มเทเนี่ยแหละนะคือบางทีพอมันมีจ็อบพิเศษขึ้นมาเราก็จะได้เงินพิเศษเข้ามานะคะอาจจะเป็นแบบเรื่องของการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะนะโอ้สบายอกสบายใจนะคะชิลๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจจนเกินไปนะคะเรื่องของการเงินแต่มันต้องมีแผนสำรองนะอย่าประมาท ไพ่แนะนำนะคะ จำเป็นต้องมีคนช่วยแล้วล่ะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะอันนี้เป็นไพ่แนะนำนะคะเป็นภาพชายหญิงสองคนนั่งเผชิญหน้ากันนะคะหนึ่งนะคะคุณต้องมีคนช่วยคุณต้องมีคนที่คุณจะไปหาเขาได้ไปขอคำแนะนำจากเขาได้หรือบางทีแม้กระทั่งเรื่องของการไปเอ่อไปติดต่อในเรื่องการเงินนะคะก็ต้องมีการวิ่งเต้นถ้าจะให้ดีนะคะชายหญิงเพศตรงข้ามการขอความช่วยเหลือควรจะขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นเพศตรงข้ามกับเราแล้วก็เป็นการขอความช่วยเหลือแบบต่อหน้าเป็นการพูดคุยต่อหน้าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบ ส่งข้อความไปหานะคะช่วยช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมส่งข้อความไปหาอาจจะไม่พออันนี้อันนี้อาจจะถ้าเรามองว่ามันเป็นคำแนะนำเฉพาะนะคะในเรื่องการเงินนะการเจอหน้านะคะการพูดคุยหรือไปติดต่อประสานงานด้วยตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะในเรื่องการเงินค่ะ ต่อไปความรักค่ะ คนโสดนะคะคนโสดวันพฤหัสบดี กุมภาพันธ์นี้ค่ะ The Star นะคะ The Star ต้องบอกว่าเป็นไพ่คนโสดนะคะเป็นไพ่คนโสดที่กำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะอยากอยู่กับตัวเองนิ่งๆเงียบๆคนเดียวนะคะ นะบางท่านก็เพิ่งเลิกลากับแฟนมายังทำใจไม่ได้ยังอยู่ในช่วงของการพยายามจะ move on อยู่บางคนยังยังยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ยังตัดไม่ขาดเลยประมาณเนี้ยนะอาจจะโอกาสโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยก็อาจจะมีช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีได้พิจารณาใครบางคนแต่ว่าสำหรับตัวคุณแล้วแม่หมอมองว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวมากกว่าคือถ้าจะมีใครสักคนมาคุยถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็ไม่อยากคุยถ้าไม่ใช่คนที่ชอบเราก็ไม่อยากคุยนะคะมีโอกาสที่จะเจอแบบรักต่างวัยเหมือนมีคนที่อายุน้อยกว่าเราเข้ามาคุยด้วย ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะนะมันจะเป็นไพ่งานขึ้นมานะคะพืชครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นไปได้ว่าอาไพ่ก็อยากจะแนะนำว่านะคุณควรสนใจในเรื่องของการงานมากกว่าประมาณนี้นะถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งเอ๊ะอาจจะมองว่านะอาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยหรือมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนในที่ทำงานเดียวกันหรือคนในทางสายงานเดียวกันอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ครึ่งเดือนหลังอืม สองถ้วยนะคะสองถ้วยเด็กถือเหรียญนะมีโอกาสที่ คนที่เข้ามาในช่วง ในช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะ จะรู้สึกเหมือนกับว่าชอบอ่ะคุณชอบเขาเขาชอบคุณคุณพิจารณาเขาเขาพิจารณาคุณนะคะนะต่างคนต่างมีถ้วยอยู่ในมือนะคะผู้หญิงมีถ้วยอยู่ในมือผู้ชายมีถ้วยอยู่ในมือแต่ยังจับถ้วยอยู่นะคะยังไม่ได้ยื่นถ้วยให้กันนะเป็นไปได้ว่าเราพิจารณาเขาเขาพิจารณาเราแต่ว่าถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงความรู้สึกดีอยู่แล้วคุณจะเจอคนที่คุณชอบคุณจะเจอคนที่คุณถูกใจ แต่อาจจะต้องดูไปก่อนนะคะดูจนกว่าจะมั่นใจจึงจะแสดงท่าทีหรือจึงจะแบบว่าจึงจะจึงจะมอบมิตรภาพดีๆที่ที่ชัดเจนกว่านี้นะคะมีโอกาสพัฒนาแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเจอคนที่เราชอบและเขาก็ชอบเราด้วยค่ะ ทีนี้คำแนะนำพิเศษสำหรับคนโสดนะคะจาก Art Oracle ค่ะนะอาจจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องที่เกี่ยวกับความพร้อมนะคะความพร้อมในการที่จะ เปิดใจรับคนใหม่ๆนะบางทีสิ่งที่เราเจอมานะความผิดหวังในอดีตนะอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า ไม่ค่อยอยากที่จะมีใครไม่ไว้ใจใครกลัวว่ามันจะเป็นกลัวมันจะเป็นอะไรที่เป็นกับดักนะถ้าเราไปชอบคนคนนี้อีกนะจะต้องมีปัญหาแน่ๆเลยประมาณนี้นะอาจจะมีความรู้สึกแบบแบบนั้นอยู่นะคะเอ่อยังไงก็ตามแต่ก็คงจะต้องเปิดใจให้กว้างแหละนะคะเปิดใจให้กว้างเราไม่ต้องกลัวนะคะนะยังไงก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปเนาะนะแต่อย่างน้อยมีคนเข้ามาเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะคะอาจจะมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งตัวเลือกด้วยซ้ำสำหรับหลายๆท่านนะแต่ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคือยังไงก็ตามแต่ต้องปล่อยวางอดีตนะคะนะต้องปล่อยวางอดีตอย่าไปเอาเรื่องราวในอดีตมามาปนกันนะคะทำให้เราแบบว่าระแวงหรือไม่ไว้ใจนะคะ มาดูความรักคนมีแฟนมีคู่กันบ้างค่ะ คนที่มีแฟนมีคู่นะคะเป็นไพ่หนึ่งไม้ค่ะ The Empress นะคะแล้วก็สี่ไม้ความรักดีค่ะกุมภาพันธ์นะความรักดีนะคะมีเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกันนะคะนะแล้วก็ความรักสดชื่นดีใครที่ รอข่าวดีจากแฟนจะมีข่าวดีนะคะนะถ้าจะมีแบบว่าเอ๊ะจะขอแต่งงานไหมนู่นนี่นั่นมีขอแต่งงานมีบอกรักนะเป็นอะไรที่แบบว่า ดีมีความสุขนะคะมีความสุขจริงๆ ไม่รู้จะว่าอย่างไรอ่ะนะคนที่แบบว่าวางแผนว่าเอออยากจะมีบุตรอะค่ะนะมีแน่นอนค่ะมีแน่นอนนะคะ นะหกถ้วยนะคะนะคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำนะคะเอ่ออาจจะต้องแบบว่าพยายามใช้เวลาร่วมกันให้มากๆนะคะถ้าสมมุติว่านะทำกิจกรรมร่วมกันให้เยอะๆเช่นไปเที่ยวด้วยกันนะคะไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปมีกิจกรรมอื่นๆอะไรแบบนี้นะคะจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะที่จะช่วยให้ความรักของคุณดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงกลางเดือนอาจจะต้องระวังในเรื่องของปัญหาจุกจิกเล็กน้อยนะคะใครบางคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายหญิงนะคะอาจจะมีหงุดหงิดมีเอาแต่ใจบ้างมีรู้สึกว่าก็อยากให้แฟนเอาใจ นะคะอยากให้แฟนเอาใจนะคือจริงๆถ้าคุณต้องการให้แฟนคุณเอาใจนะคุณจะต้องแบบว่าคุณจะต้องเอาอกเอาใจเขาก่อนนะคะเนาะเอาอกเอาใจเขาก่อนแล้วเขาก็จะตอบแทนคุณแบบว่าอย่างดีนะคะอาจจะมีปัญหาลิ้นกับฟันเล็กๆน้อยๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะเรื่องบางเรื่องถ้ามันเป็นเรื่องจุกจิกมากๆเราไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์นะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี The Sun นะคะอืมดีคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่านะมันมีสีไม้มันมี The Sun นะมันมันเป็นไพ่ของเรื่องของความสุขความสมหวังเรื่องของการเฉลิมฉลองเรื่องของการแต่งงานเรื่องของความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณหวังอะไรในเรื่องของความรักคุณได้แน่นอนนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยเรื่องของการสื่อสารกันและกันนะคะเราวางเฉยซะเราทำไม่สนใจแค่นี้จบนะคะไม่มีอะไรวันนี้ดีมากๆแล้วก็คนที่กำลังคิดอยู่ว่าแม่หมอทะเลาะกับแฟนอยู่มีปัญหากันจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมมีโอกาสกลับมาคืนดีกันกลับมารักกันเหมือนเดิมแน่นอนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คืนดีกันแล้วเข้าใจกันแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันมารักกันมา คือเรียกได้ว่าชื่นมื่นอ่ะชื่นมื่นจริงๆนะคะไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วคือพอไพ่ดีเราก็ว่าดีนะคะนะแต่ทีนี้ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงด้วยนะ <laughs> พื้นดวงว่าเออเราเกิดราศีอะไรแล้วดวงราศีเราดีหรือเปล่าเกิดปีนักษัตริย์ไหนนะคะปีนักษัตริย์เนี่ยความรักดีด้วยไหมนะถ้าคุณไปดูอ่าราศีดวงความรักเราก็ดีนะคะปีนักษัตริย์ก็ดีนะแล้ววันพฤหัสบดีดีอีกก็ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าคำแนะนำพิเศษเรื่องความรักค่ะ อะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอะไรที่มันเป็นความผิดพลาดที่กลับไปแก้ไขไม่ได้นะคะเราต้องปล่อยให้มันเป็นอดีตทิ้งไปอย่าไปสนใจแน่นอนมันจะมีเรื่องค้างคาใจอยู่แล้วในความรักความสัมพันธ์บางทีอาจจะเป็นความผิดพลาดของเรานะถ้าเราผิดเท่าทำผิดพลาดก็ต้องให้อภัยตัวเองแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าทำในทำสิ่งที่ที่เกิดจะเกิดขึ้นในอนาคตให้ดีที่สุดก็พอนะคะนะหรือบางทีแฟนเราเป็นคนทำผิดแฟนเราเป็นคนทำให้เราเสียใจเราก็ต้องลืมแล้วก็ให้อภัยแล้วก็ต้องปล่อยวางตรงนั้นไปไม่สนใจไปอีกไม่ใช่ว่านะพอเราจะไปเออมาคุยกันดีๆแล้วอยู่ดีๆก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆขึ้นมาไปหยิบเรื่องในอดีตมาพูดแบบนี้ไม่เอานะคะโฟกัสไปที่เรื่องราวในอดีตแล้วก็นะคุณต้องการสิ่งไหนจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้คุณมุ่งไปที่ตรงนั้นนะคะนะหลักๆก็คือปล่อยวางเรื่องราวในอดีตนั่นแหละนะคะ เอาละต่อไปจะเป็นเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพคนเกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ The Emperor สุขภาพดีแข็งแรงอยู่แล้วนะคะนะแล้วก็หกไม้สี่ถ้วยนะคะแข็งแรงนะอาจจะมีบ้างช่วงต้นเดือนที่มีเครียดนะคะทำงานเยอะทำงานหนักอาจจะมีเครียดก็อาจจะมีไมเกรนขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่พักผ่อนก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะคะนะต้องหาเวลาพักผ่อนนะคะนะไพ่บอกว่านะคุณต้องพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายนะคะอย่าเน้นทำงานอย่างเดียวนะคะ สบายนะคะเก้าเหรียญมีความสุขสบายกายสบายใจเจ็ดเหรียญสบายนะคะจะมีเหนื่อยจากการทำงานเยอะแค่นั้นเองค่ะนอกนั้นไม่มีอะไรนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะโอกาสหน้าเดือนหน้ามาเช็คดวงกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ